I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ มากินข้าวกันครับ บ่มีเนื้อกินนะพี่น้องกินข้าวกับไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับ ครับไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง ไข่ไข่ไข่ต้ม ไข่ต้มไข่ต้ม เขา ทานเขากินเขา
การก่อนกี้หนหลังข้างเก้ายกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานโบไลละสละของกินท่านสืบสานน่านมือ ผู้คนถือศีลสร้างทางทางเที่ยวทองเทียนแต่งปองห้องล่องสำล่องไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกยากให้ไทยไก่เพิ่นบ่ลำ ผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำคำลูกหลาน การเก้านั่นคันเห็นเป็นสุขคักบ่หูจักมักคุณคุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซ้มลมป่วยหอดข้าวซ้วยป่วยไข่ไผหูกะซอยกัน คนอีสานนั่นอาลีทวนทีจวบมือนี้ดีให้คักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพีบ่มีขาบ่มีตีมีแต่สู้ซอยสั่งเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีทออีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกาวขาน สาวสวยลำงามใจกายาของยามละม่องอยากได้ไปให้อีแม่แย่งเมืองเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่ายพากันลังลายลายเลี้ยนลู่วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดีผองไพ่พานพวกเว้นไก่นา สงซอยสั่งสอนโยมให้หูป้องเหตุข้องเก่าหยุดยั้งโย่งเหยื่อต่อใย ผองไทยเท้าเทิดทูนพุทธศาสตร์ลาดสดอนซอยสั่งเมืองบานสืบสารท่านเอ้ย ให้ทุกท่านเที่ยวทองเมืองอีสานใจสลานลื่นล่มลุงเรื่องเมืองบาน สามสายน้ำเนื่องน้องน้ำท้า โขงชี้มูลพานเลี่ยงลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลมโขงคุณขาวขวงข่อยหัวขามขาดแค้น แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยเล่าเป็นพี่น้องนั่นน่านเนินนับเนื่องมาพี่น้องเอ่ย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าจะพบกันใหม่ วันนี้มากินข้าวกับ ไข่ต้ม ลูกเดียวครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งไปนะครับผมสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.